มากินนะคะข้าวเหนียวนะคะตับทอดนะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวนุ่มๆนะคะ ห่อหนึ่ง25 บาทเองค่ะ เป็นตับ นี่เป็นตับใส่กระเทียม นี่ค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย ร้อนๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวตับทอดอร่อย ตับที่เขาหมักแล้วเขาก็ทอดอย่างดีนะคะลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าเพียบเลยค่ะ ชอบอ่ะ คนทำงานก็ซื้อไปนะคะ ห่อ25 บาทก็ได้เยอะเลย ไม่ต้องไปซื้อตับมาทอดเองตับได้โลละ120ตับสดนะคะ ซื้อมาต้มคลุกข้าวให้หมาค่ะ อร่อย เทียม นี่อร่อยค่ะ ไม่มีผักนะคะกินโลดๆแบบนี้แหละค่ะ เนื้อตับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณมากค่ะ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ คลิปกินนี่นะคะข้าวเหนียวกับตับค่ะอร่อยอร่อยนะคะขอบคุณบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า